พี่น้องครับ มาเบิ่งเพิ่นตีข้าวแบบโบราณนะครับ พี่น้องครับ ในสมัยก่อนนี่การทำนาเฮาตี เวลาตีข้าวก็สิตีแบบนี้เนาะครับ คุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ ตีแบบนี้นะครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี่เพิ่นใช้รถเกี่ยวรถหยังกันหมดแล้วเนาะ ครับ หาคนยากเนาะ สิมาตีแนวนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่เฮ็ดแบบดั้งเดิมเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ละ พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นตีข้าวนะครับ พี่น้องครับ
รถลงบ่ได้ มันน้ำเลิก
โอ้ ก็เลยต้องเกี่ยวเอง มันก็เลยมัดเอามาตีเองเนาะครับเนาะ
ครับ เฮ็ดไปเรื่อย ยังหลายเลยนี่ 3-4 ไร่บ่แล้วง่ายเลยนี่
บ่
ครับ
ก็สิได้เกี่ยวมาตีแนวนี้นี่บ่ครับ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ เนาะ
ครับ ครับ
ครับ อันนี้บ้านไผ่เนาะครับเนาะ
บ้านไผ่ครับ บ้านไผ่
บ้านไผ่ ตำบลไผ่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอานี่แหละครับพี่น้องครับ พาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นตีข้าวแบบสมัยก่อน หรือว่าแบบสมัยโบราณที่เฮาทำนากันนะครับ พี่น้องครับ คือในปัจจุบันนี่ส่วนมากก็สิใส่รถเกี่ยวเอานะครับ พี่น้องครับ ใส่รถเกี่ยวเสร็จทีเดียวเลยในขั้นตอนเดียว แต่การตีข้าวแบบนี้นะครับ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ในชนบทของบ้านเฮา ชาวอีสานเฮานะครับ อยู่อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ คุณพ่อเพิ่นก็ตีอยู่นี่ อยู่บ้านไผ่นะครับ พี่น้อง บ้านไผ่ ตำบลไผ่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
กันไปสองเฒ่านี่ล่ะ ลูกเต้าเขาก็หนีไปทำงานทำการกรุงเทพฯหมด
เอาบ่
ครับ
โอ้ เขาบ่เฮ็ดนานำเลยบ่ครับ
ครับ สองเฒ่านี่ล่ะ
บ่ ลูกเต้าเพิ่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่กรุงเทพฯเบิด เหลือสองเฒ่านี่บ่ครับนี่ เฮ็ดนากันบาดนี้
กันอยู่นี่ล่ะ สองเฒ่านี่ล่ะ
ครับ อ่ะ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ